สวัสดีครับ คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ที่จะมาเติมเต็มกำลังใจให้คุณในทุกวันที่คุณใช้ชีวิต คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่า ทำไมเราถึงไม่มีความสุข ทำไมชีวิตช่วงนี้เนี่ย ถึงมีความสุขยากจัง เพราะอะไรล่ะครับ ผมได้ไปอ่านเจอบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความสุข เขาบอกว่า 5 เหตุผลที่คนเราไม่มีความสุขเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมก็เลยอยากจะลองเอามาพูดต่อให้ทุกคนได้ฟังดูว่ามันได้ตรงกับทุกคนไหม แล้วถ้าเกิดเจอ 5 เหตุผลนี้แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงดีเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ย ได้พบเหตุผลแล้วก็หาทาง หรือว่าหาวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น โดยที่ต้องรู้จักก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงไม่มีความสุข แล้วก็หาวิธีแก้ไขกับปัญหานั้นที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ลองมาฟังดูนะครับว่ามันจะตรงกับตัวคุณเองหรือเปล่า ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุข ก็คือ เราชอบเอาตัวเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เขาบอกนะครับว่าการที่เราเนี่ย เปรียบตัวเรากับตัวเราเองเนี่ย มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย ลดคุณค่าของตัวเองลง และจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขน้อยลง ผมว่าข้อนี้ มันน่าจะตรงกับหลายๆคนนะครับ เพราะหลายๆคนชอบเอาชีวิตของคนอื่น มาเทียบกับตัวเอง แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย โหไม่ได้ดี ไม่ได้ มีชีวิตที่มันดีแบบนั้นเลย ผมว่าน่าจะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เคยไหมครับที่ พ่อแม่ชอบเอา เรื่องของคนข้างบ้าน คนรอบตัวเนี่ยมาเล่าให้เราฟังว่า เนี่ยลูกของคนนั้นเนี่ยสอบได้ที่1 ลูกของคนนี้เนี่ย เรียนเก่งมากเลย ได้ไปนู่นได้ไปนี่ ได้มี รางวัลเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็นตอนนั้นนะเรารู้สึกยังไงล่ะครับ ผมว่าถ้าเป็นผมตอนนั้น ผมจำได้เลยว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่า โหเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้วเราจะทำได้ไหม มันทำให้เราไม่มีความสุขจริงไหมครับ ถ้าใครเจอเหตุผลข้อนี้แล้วเนี่ย ก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ก็เอาตัวเองเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเองพอเพื่อพัฒนามันให้ดีขึ้น เปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต แล้วก็ดูว่าตอนเนี้ยเรามีความสุขมากขึ้นจริงไหม ส่วนข้อ2นะครับ เขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุข ก็คือเราขาดความพึงพอใจกับชีวิตของเราเอง คือเราไม่ได้รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ผู้เขียนนะครับเขาบอกว่า มีเด็ก200ล้านคนในอินเดียเนี่ย ที่เขานอนโดยที่ วันนั้นน่ะเขาไม่ได้กินข้าวเลยสักมื้อหนึ่ง การได้กินอาหารสักมื้อเนี่ย มันเป็นความสุขที่สุดเลยของเด็กคนนั้นหรือว่าเด็ก200ล้านคนเนี่ยแค่อาหารมื้อเดียวทำให้เขามีความสุขมากถึงขนาดที่แบบอาจจะร้องไห้ออกมาได้เลย ผู้เขียนเลย ตั้งคำถามกลับมาว่า แล้วตอนนี้ ทุกคนน่ะ มีบ้านสักหลัง มีครอบครัวมีรถได้มีอาหารกินครบทุกมื้อแล้วทำไมถึงยังไม่มีความสุข ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่า ยังมีคนที่แบบ เขามีความสุขแค่การได้กินข้าว มื้อหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์แต่เราเนี่ยมีทั้งข้าวกินครบทุกมื้อ มีที่อยู่อาศัย หรือบางคนอาจจะมีรถขับได้มีเงินใช้พอที่จะซื้อของที่เราอยากได้ แต่ทำไมเรากลับไม่มีความสุข เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งนั้นคือไม่ได้รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่ พอเราขาดความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณหรือว่าความพึงพอใจกับสิ่งนั้นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้สิ่งใหม่ๆอีกมากมายเพื่อมาเติมเต็มความสุขของเราทั้งๆที่เรามีอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นมันไม่รู้สึกพอใจกับมัน ไม่ได้รู้สึกขอบคุณชีวิตที่เราได้เกิดมาดีขนาดนี้แค่เราลอง เปลี่ยนชีวิตของเราหรือความคิดของเราสักนิดนึงว่า ที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็ดีแล้ว มันก็คือความสุข ความสุขหนึ่งที่เราได้รับมาแค่นี้ผมว่าเราก็จะมีความสุขมากขึ้น ส่วนข้อ3นะครับเขาได้บอกว่า คนเราอ่ะที่ไม่มีความสุขอะครับเพราะติดอยู่กับ comfort zone มากเกินไป เขาบอกว่า comfort zone เนี่ยเป็นที่ที่สวยงามนะ แต่ไม่มีสิ่งไหนที่จะเติบโตได้ในพื้นที่แห่งนั้น เพราะว่าผมว่าทุกคนเนี่ย มีความฝันที่อยากจะทำ แต่หลายคนก็ติดอยู่กับ comfort zone ไม่กล้าที่จะลงมือทำ ผู้เขียนเนี่ยได้บอกว่าชีวิตของเราอ่ะ มันสั้น และการทำตามความฝันเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาที่นานพอสมควร การที่เราติดอยู่กับ comfort zone นานๆโดยที่ไม่กล้าที่จะลงมือทำ มันทำให้ชีวิตเราเนี่ย ขาดบางสิ่งบางอย่างไปหรือว่าขาดความสุขมันทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขน้อยลงโดยที่ เราอาจจะมีความสุขได้มากกว่านี้ ถ้าเราได้ไปทำสิ่งที่เราชอบได้ไปทำสิ่งที่เรารัก หรือว่า ได้ออกไปใช้ชีวิตจริงๆที่เราอยากจะเป็นไม่ใช่ใช้ชีวิต ดังที่คนอื่นเนี่ยคาดหวังไว้ว่าเราจะเป็นแบบนั้นจะเป็นแบบนี้ คือถ้าเราอยากจะมีความสุขมากขึ้นเนี่ย ก็ควรลองที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน ลองที่จะเสี่ยงเพื่อจะมีความสุขให้กับตัวเองบ้าง ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า จริงๆความสบายหรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย มันมีความสุขได้มากกว่านี้จริงหรือเปล่า ก็อยากลองให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปคิดดูนะครับว่าเรามีอยู่ใน comfort zone จริงๆแล้วอยู่นานแค่ไหน แล้วเราได้ลองออกจากมันสักครั้งดูไหม ถ้าลองแล้วก็ inbox มาบอกกันบ้างนะครับ ส่วนข้อต่อไปนะครับที่ทำให้เราไม่มีความสุขข้อ4ก็คือผู้เขียนเนี่ยได้บอกไว้ว่าเพราะเราเนี่ยไม่ขยับร่างกายของเรา ด้วยเทคโนโลยีความสะดวกสบายสมัยนี้เนาะที่ทำให้เราเนี่ยแค่นั่งอยู่กับที่ ก็สามารถเนรมิตทุกอย่างได้เพียงแค่ปลายนิ้ว ยิ่งสมัยนี้เราแค่อยากกินอะไรก็แค่สั่งแกร็บ ไม่ต้องไปต่อแถวไปต่อคิวเหมือนสมัยก่อนแล้วหรือว่าเราทำงานได้บนคอมพิวเตอร์หรือบน iPad บนโทรศัพท์มือถือ เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปโน่นไปนี่ หรือว่าไม่จำเป็นต้องไปต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องขยับร่างกายให้มันมาก ก็นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะทำให้เราไม่มีความสุข เพราะจริงๆเนี่ยการได้ขยับร่างกายการ เดินไปไหนเนี่ย หรือว่าการออกกำลังกายมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยหลั่งสาร ที่ทำให้เรามีความสุข มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผู้เขียนบอกว่า จริงๆมันอาจจะทำให้เราไม่มีความสุขและเป็นเหตุผลหนึ่งใน5เหตุผลเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยหลั่งสารที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นหรือเราไม่ได้ ออกกำลังกายไม่ได้ขยับร่างกายมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจริงๆเราอาจจะไม่มีความสุขก็ได้นะ สำหรับข้อนี้ก็ เอาไปปรับใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับคือการออกกำลังกายบ้าง เดินไปไหนมาไหนด้วยตัวเองบ้างไม่ต้องอยู่กับที่มากเกินไป ถ้าเกิดวิธีนี้ได้ผลนะครับแล้วมีความสุขมากขึ้น ก็เป็นผลที่ดีมากเลย แล้วก็เหตุผลข้อสุดท้ายนะครับที่ทำให้เราไม่มีความสุขก็คือ การที่เราเนี่ย จมอยู่กับอดีตมากเกินไป หรือคิดถึงอนาคตมากเกินไปนะครับผู้เขียนได้บอกว่ามีการวิจัยเนี่ยที่ออกมายืนยันแล้วว่า โดยปกติคนเรา1วัน จะคิดประมาณ 60,000 ครั้ง และมากกว่า 95% เลยนะครับ มันเป็นความคิดเดิมๆที่เราคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าจริงไหมครับ ว่า1วันเนี่ย เราคิดเรื่องเดิมๆเนี่ย บ่อยมากเราคิดมันซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆเนี่ยจนหมดวันรู้ตัวอีกที วันนั้นก็หมดลงไปแล้วเราก็ยังจมอยู่กับเรื่องเดิมๆเลยครับ เขาบอกว่า คนเราเนี่ย ชอบคิดถึงอดีตเพราะว่าเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันถูกต้องแล้ว หรือให้แน่ใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเนี่ย มันโอเค แล้วมันจะไม่ใช่สิ่งที่ผิด แล้วคนเรา จะคิดถึงอนาคต เพราะว่าเราก็จะคิดต่อไปนะครับว่า ในอีก1ชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ในวันนี้เนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง มันจะมีข่าวอะไรที่ เข้ามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับชีวิตเรา ชีวิตคนรอบข้าง หรือนัดหมายที่เรานัดไว้เนี่ย เราก็จะคิดถึงมันอยู่บ่อยๆ โดยที่แบบเราจะลืมนะครับว่าเฮ้ยณตอนนี้เราควรจะอยู่กับปัจจุบัน แล้วปัจจุบัน เราทำอะไรอยู่ เราจะทำอะไรให้มันดีมากกว่านี้ได้ มันก็เลยทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มัวแต่ไปคิดอยู่กับอดีต แล้วก็ไปกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไป มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ย ไม่มีความสุข พอทุกคนได้ฟัง 5 เหตุผลนี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างล่ะครับ ถ้าสำหรับผมมันก็เป็นเรื่องจริงอยู่นะครับว่า มันเป็นสิ่งที่เราชอบทำอยู่บ่อยๆ แล้วมันก็ทำให้เราไม่มีความสุขจริงๆด้วย ก็สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาสิ่งที่ได้จาก 5 เหตุผลนี้ไปปรับใช้กับชีวิตดูนะครับ ข้อแรกก็คือ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้มันมากเกินไป เอาตัวเองเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต เพื่อให้พัฒนามากขึ้นก็พอแล้ว แล้วก็รู้สึกขอบคุณกับชีวิต พึงพอใจกับชีวิตที่เรามีเนี่ย แบบมีเด็ก200ล้านคนที่ไม่ได้กินข้าว แล้วข้าวมื้อเดียวก็คือความสุขสำหรับเขา แล้วสำหรับเราคืออะไรล่ะครับ แล้วก็ อย่าติดอยู่กับคอมฟอร์ตโซนมากเกินไป ลองกล้าที่จะเสี่ยงเพื่อทำตามความฝันของตัวเองดูบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายบ้าง ขยับร่างกายบ้าง เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสร้างสารเคมีที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ก็คืออยู่กับปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ไม่ต้องไปจมปลักอยู่กับอดีตที่มันทำให้เรารู้สึกเศร้าใจ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะครับ แค่นี้ก็ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นได้แล้วครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ